ถ้าคุณอยากมีความสุขที่ดีและปลอดภัยนะ กุญแจความรักสำนึกคุณในดอกแรกที่ผมสอนเนี่ย เป็นกุญแจที่จะต้องศึกษาตัวบริบทด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง เวลาที่เราพัฒนาบริหารจิตใจเราให้อยู่บนเส้นทางที่ปลอดภัย หนึ่งในกุญแจความรักคือเราจะต้องเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนอโลภะอโทสะอโมหะ คือความปราศจากความโลภความโกรธความหลง คุณอยากประสบความสำเร็จอยากมีชีวิตที่ดี คุณต้องมีตรงนี้ นี่คือความสุขที่อยู่ปัจจุบันและต่อเนื่องในระยะยาว เจ้าบรรดาโลภะโทสะโมหะเนี่ยเขาอยู่ติดสอยห้อยตามกับตัณหาความทะเยอทะยานอยากของเรา ดังนั้นหากเราไม่เรียนรู้จักเขาไว้ เราจะรู้ไม่เท่าทัน หรือถ้าเราไม่เชื่อหรืออะไรก็ตาม ก็สุดแท้แต่ของคุณนะ แต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาเรียนกับผมแล้ว ก็เรียกว่ายอมรับที่จะเปิดใจเรียนรู้พัฒนาจิตใจตัวเอง Focus My Forum ของเราเนี่ยเป็นสถาบันที่สอนและอบรมเรื่องคุณธรรมความดีงามสากล เรียกว่าไม่ว่าคุณจะเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนนับถืออะไรอยู่ หรือไม่มีศาสนานับถือเลยก็ได้ เราก็ทำผลิตสื่อการสอนพวกนี้ด้วยการพูดคุยสอนด้วยหลักสูตรที่ชื่อว่า ห้า กุญแจปลดล็อกความทุกข์ ใครๆก็มีความทุกข์ ใครๆก็อยากมีความสุข แต่เราไม่รู้จักต้นสายปลายเหตุมันเลย ดังนั้นสิ่งที่เราสอนคือการลงมือทำให้รู้หลักการอยู่ในกุญแจ ห้า ดอกนี้ เมื่อทุกคนเข้าใจมัน ทุกคนก็จะเรียกว่ามีชีวิตที่อิสระเสรี การขจัดความโลภ ความโกรธ ความหลงก็จะเป็นเรื่องง่าย เพราะเรารู้แล้วว่าเป้าหมายที่จะไปนั้นเป็นอะไร ผมสุขเกษมแพรมณี เราเปิดสถาบันนี้มาด้วยสโลแกนที่ว่าเราให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคุณเสมอ มาเถอะครับ มาศึกษาเถอะครับ มาศึกษาเถอะครับ ผมแทบจะอ้อนวอนร้องขอเลย แต่ก็เป็นสิทธิของท่านนะครับ ท่านชอบอะไรก็ตามใจท่านเลยนะครับ เรียนรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ถ้ามีกำลังพอที่จะสนับสนุนสถาบันก็มาเป็นสมาชิกกับเราครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นราคาที่โอเคแล้ว ผมรักทุกคนเสมอครับ สวัสดีครับ